พรปวีณ์ เสรีตระกูลชัยค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปีนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ หมวยเป็นคนหนึ่งที่ค้นหานะคะ สินค้าดีๆที่มาช่วยเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ โดยโดยเฉพาะเวลากลางวันเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องป้องกันมลภาวะ แล้วก็แสงแดดค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรายิ่งอายุมากขึ้นนะคะ ผิวเราก็จะมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดำคล้ำเสียต่างๆที่แบบเกิดขึ้นง่ายมากๆเลยนะคะ รวมถึงจุดริ้วรอยต่างๆนะคะ และก็ความชุ่มชื้นของผิวหน้าเนี่ยก็คือลดน้อยลงมากๆเลยค่ะ ทำให้ผิวของเรานี่แห้งกร้านนะคะ แล้วก็เกิดริ้วรอยง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หมวยก็คือสบายใจมากขึ้นค่ะ เพราะค้นพบนะคะ ว่าวันนี้มี ครีมบำรุงกลางวันที่ดีๆมากๆเลยนะคะ ช่วยเรื่องของการดูแลผิวนะคะ ในเวลากลางวันนะคะ ก็คือชื่อว่า Timeless Skin Youth เอ เอ็ม นะคะ ที่มาบำรุงผิวแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยมีสารสกัดเข้มข้นมากๆเลยอะค่ะ แล้วได้รับระดับรางวัลจากสถาบันชั้นนำทั่วโลกเลยนะคะ ที่ เยอะแยะมากมายนะคะ รวมก็คือมีประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ฝรั่งเศสนะคะ แคนาดา แล้วก็อเมริกาด้วยค่ะ ที่นะคะสารสกัดแต่ละในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นที่แตกต่างกัน แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลผิวเนี่ยที่แบบหลากหลายมากๆนะคะ ก็คือแก้ปัญหาผิวของเราได้ครบทุกจุดในหนึ่งขวดเลยนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีเรื่องของการกระตุ้นนะคะ ทำให้เกิดทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ทำให้ผิวเราเนี่ยก็คือลดการทำลายของคอลลาเจน และยังเติมเต็มเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ และนะคะยังช่วยเพิ่มการก็คือทำให้หน้าเราแข็งแรงลดการระคายเคือง แล้วก็ลดการอักเสบของผิวหน้าได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือมีการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเราอะค่ะ ชื่อว่าโปรฟิลเลอร์นั่นเองนะคะ ตัวโปรฟิลเลอร์เนี่ยก็คือมันจะคือจากไปกระตุ้นเรื่องของการสร้างกรด hyaluronic acid นะคะ ที่ตัวนี้เป็นน้ำใต้ผิวเราที่ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่ยุบตัว แล้วก็ผิวจะเรียบเนียนกระจ่างใสดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ในครีมบำรุงกลางวันตัวนี้ก็คือต้องมีสารป้องกันแสงแดดด้วยอะค่ะ ก็คือป้องกันทั้งรังสี ยู วี เอ นะคะ รังสี ยู วี บี ด้วยนะคะ ก็คือป้องกันได้ถึง เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกเลยทีเดียวนะคะ และนะคะยังป้องกันรังสีอินฟราเรดได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือถ้าเวลาทำลายเนี่ยก็คือทำลายผิวเราชั้นลึกเลยทีเดียว แต่ตัวนี้คือสามารถปกป้องได้ดีนะคะ และยังควบคุมเรื่องของการป้องกันมลภาวะต่างๆที่ทำร้ายผิวเราได้อีกด้วยอะค่ะนะคะ และที่สำคัญก็คือ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวเนื้อครีมของเขาอะค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ ไม่ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ที่สำคัญคือแบบหน้าไม่มันเยิ้มค่ะ ตัวนี้คือหามานานแล้วนะคะ คือดีมากๆเลยค่ะ เพียงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเราใช้ประจำวันทุกๆวันนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะกระจ่างใสเรียบเนียนนะคะ แล้วก็คงความอ่อนเยาว์ดุจไร้กาลเวลาด้วยกันค่ะ